ระวังเวลาเจอโปรถูกๆ ราคาแรงๆ ไม่สมเหตุสมผล จะเจอสิ่งนี้ เจออะไรเหรอคะ ก็เจอของที่มันไม่ได้คุณภาพไงคะ คือต้องบอกแบบนี้นะคะทุกคน ของดีในวงการเนี้ยมันไม่มีจริงนะทุกคน เพราะทุกอย่างอ่ะมันมีต้นทุน มีราคาของมัน ฉะนั้นใครก็ตามนะคะที่กำลังสนใจในเรื่องของการทำหัตถการ ไม่ว่าจะเป็น filler botulinum toxin หรือกลุ่มเครื่องต่างๆ ถ้าเจอโปรแบบไม่จำกัด หรือราคาที่มันถูกเป็นพิเศษเนี่ย ต้องเช็คแบบให้ละเอียดยิบเลย บางทีนะ เขาอะจะใช้ของจริงแหละ ใช้ของแท้แหละ ของผ่านอย.แหละ แต่การที่จะได้คุณหมอเก่งๆ มาในราคาถูกๆอ่ะเอาจริงๆทุกคนเป็นไปได้ปะ ถ้าหมอเก่งอ่ะเขามีค่าตัว เขามีค่าวิชาชีพของเขาอยู่แล้ว ถ้ามันถูกเกินไป แล้วค่าตัวเขาก็โดนกดอีกอ่ะ เป็นยูยูจะอยู่ไหมเป็นยูยูจะทำไหม และที่สำคัญนะคะ พวกหัตถการพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่ค่ายา มันไม่ใช่แค่ค่าหมอ มันมีต้นทุนความเสี่ยงของวิชาชีพอยู่ในนั้นด้วย ใครเคยไปทำโปรราคาบุฟเฟ่กันมาบ้าง แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังใต้คลิปได้เลยนะคะ